สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตร2ตัวบนตรงนะครับ งวดวันที่16สิงหาคมนะครับเราจะมาตามลุ้นกันนะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับเข้ามา5งวดติดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับที่จะนำมาฝากกันนะครับให้พิจารณา หลัก10ก็จะมีแค่2ตัวนะครับหลักหน่วยก็จะมี3ตัวจับคู่กันแล้วก็จะได้6คู่ชุดนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ ส่วนอนาคต เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องมีสติและวิจารณญาณนะครับรับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาคำนวณจาก16พฤษภาคมนะครับเส้นสีแดงนะครับหลัก10นะครับหลัก10เส้นสีน้ำเงินหลักหน่วย หลัก10เส้นสีแดงนะครับตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลัก10ล่างแล้วก็มาบวก3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับทั้ง3ตำแหน่ง อย่างงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ หลัก10ล่างคือเลข1นะครับ1มาบวก9เป็น10บวก7เป็น17บวก0เป็น17นะครับได้เลข7แล้วก็เพิ่มไป1แต้มนะครับได้7กับ8หลัก10 2ตัวนะครับ7กับ8หลักหน่วยนะครับใช้หลักร้อยบนนะครับมาบวกหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2งวดนี้นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก5เป็น11นะครับได้เลข1นะครับเอาตัวท้ายนะครับถ้าเลข2หลัก เพิ่มไปนะครับ1 2 3นะครับ3ตัว หลักหน่วย3ตัวนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1มิถุนายนนะครับออก292 972หลัก10บนนะครับตัวที่มาคือเลข7หลักหน่วยคือเลข2 งวดต่อมานะครับ เส้นสีแดงนะครับหลัก10ล่างคือเลข4นะครับ4บวก7เป็น11นะครับ11บวก2เป็น13 13บวก3เป็น16นะครับได้เลข6เพิ่ม1นะครับได้เลข7นะครับได้6กับ7นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักร้อยบนคือเลข9นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21นะครับ ได้เลข1เพิ่มไปอีก2แต้มนะครับทีละ1แต้ม1แล้วก็2แล้วก็3 1 2 3นะครับ จับคู่กันก็จะได้6คู่ชุดนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราค่อยมาจับคู่ดูนะครับ ผลรางวัลของงวดถัดมานะครับ16มิถุนายนนะครับออก691 861หลัก10บนนะครับตัวที่มาคือเลข6หลักหน่วยคือเลข1งวดต่อมานะครับ หลัก10ล่างคือเลข1นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13 13บวก8เป็น21นะครับได้เลข1เพิ่ม1แต้มนะครับได้เลข2ได้1กับ2นะครับหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยบนคือเลข8นะครับ8บวก0บวก7เป็น15นะครับได้เลข5เพิ่ม1ได้เลข6เพิ่ม1ได้เลข7นะครับได้5 6 7นะครับหลักหน่วยจับคู่กันก็จะได้6คู่ชุดนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ1กรกฎาคมนะครับออก713 517นะครับ หลัก10บนนะครับตัวที่มาคือเลข1หลักหน่วยคือเลข7นะครับ งวดต่อมานะครับหลัก10ล่างคือเลข2นะครับ2มาบวก4เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11นะครับได้เลข1เพิ่ม1แต้มนะครับได้1กับ2หลักหน่วยนะครับหลักร้อยบนคือเลข5นะครับ5มาบวก7เป็น12 12บวก3เป็น15นะครับได้เลข5เพิ่มไปนะครับเป็น6 6เพิ่มอีก1เป็น7นะครับได้5 6 7นะครับหลักหน่วย จับคู่กันก็จะได้6คู่ชุดนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ16กรกฎาคมนะครับออก556 725หลัก10บนนะครับตัวที่มานะครับคือเลข2หลักหน่วยคือ เลข5 เรามาดูต่องวดต่อมานะครับหลัก10ล่างคือเลข7นะครับ7มาบวก9เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก7นะครับเป็น25นะครับได้เลข5เพิ่ม1นะครับได้เลข6ได้5กับ6นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับใช้หลักร้อยบนคือเลข7นะครับ7บวก5เป็น12 12บวก8เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่มไป1แต้มนะครับได้1 1เพิ่มอีก1ได้2นะครับได้0 1 2หลักหน่วยนะครับจับคู่กันก็จะได้6คู่ชุดนะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลที่ออก 910261 หลัก10บนนะครับตัวที่มาคือเลข6หลักหน่วยคือเลข1นะครับ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ เข้ามา5งวดนะครับ5งวดติด สถิติที่ผ่านมานะครับเข้ามา5งวดติด ทีนี้อนาคตนะครับอนาคตเราจะมาลุ้นกันว่า มันจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้อง วิเคราะห์ข้อมูล ของงวดนี้นะครับหลัก10ล่างคือเลข6นะครับ6มาบวก7เป็น13 13บวก8เป็น21 21บวก5เป็น26นะครับได้เลข6เพิ่ม1แต้มได้เลข7นะครับได้6กับ7นะครับหลัก10หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยหลักร้อยบนคือเลข2นะครับ2บวก0 2บวก7นะครับ ได้เลข9เพิ่ม1ได้เลข10เพิ่มอีก1ได้เลข1นะครับ901นะครับ3ตัว จับคู่กันนะครับก็จะได้6คู่ชุดก็จะประกอบไปด้วย69 60 61 79 70 71นะครับ ทั้งหมด6คู่ชุดนะครับจะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับ69นี่ก็มาล่างแล้วนะครับ61งวดที่แล้วออกแล้วนะครับ60หรือจะ79 70 71นะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ ดูนะครับว่าถูกใจ ตรงใจตัวไหนนะครับจะนำไปใช้ก็ต้อง ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร เราก็คิดค้นหาวิธีเอามาฝากกันนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับ มันอาจจะเป็นไปตามสูตรหรือว่าอาจจะไม่ก็ได้นะครับอาจจะผิดก็ได้สูตรนี้อาจจะผิดก็ได้ หรือถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าหลักหน่วยนะครับน่าสนใจนะครับเลข 9 กับเลข 1 นะครับงวดนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็กดติดตามช่องไว้แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ทำไม